สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่ 11 มีนาคม 2567 นะครับหุ้นไทยบ่ายก็จะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะวันจันทร์นะครับวันหลังจันทร์สีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับส่วนใครชนชอบจะนำไปใช้ก็จัดไปนะครับ รอบเที่ยงออกแล้วนะครับ49กับ93นะ49 93นะครับช่อง VIP ให้เน้นบนนะครับ ให้เน้นบนอะไรอ่ะ6 7 8 9ไปเน้นที่6 7 8มันมา9บน9ล่างเลยเสียดายเนาะเน้นไม่ถูกตัวเนาะใครที่เอาตัว9ไปจัดก็สบายเลย ครับประมาณนี้นะครับ4ตัวนี่มันจะมาตัวหนึ่งนะบนนะครับประมาณนี้หรือไม่ก็2ตัวนะครับประมาณนี้แต่ไม่ค่อยจะมา3ตัวสักทีนานๆไม่ค่อยมาประมาณนี้นะครับ รอบบ่ายมีอะไรบ้างเราก็มาชมกันนะครับรอบบ่ายนะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันที่ 11 มีนาคม 2567 หุ้นไทยบ่ายเด่นเน้นบนนะครับ4567นะขอเลือกที่456นะใครชอบ7ก็จัดไปนะครับเผื่อมันแฉลบเหมือนกับรอบที่แล้วนะครับไปตัวสุดท้ายเลยรอบนี้456ขอเน้นที่456นะครับมัน4567นะครับเอาคู่เจาะมีอะไรบ้างคะเนี่ย9449 0440 1441นะครับ อันนี้ก็9559 0550 1551นะครับตัวรองลงมาก็9669 0660 1661นะครับส่วนชุดวินนะครับก็จะเป็น45นะครับ9012นะครับราวๆนี้นะครับชุดวินนะส่วนชุดเจาะก็เน้นตรงนี้นะครับเน้นตรงนี้นะครับ940414950505นะครับประมาณนี้นะครับ เรามาก็มาเน้นๆกันดูสิอันนี้ ครับ เด่นเน้นบนนะครับ4567นะ ขอเลือกที่456นะครับ456คู่กันกับ901ใครชอบ2ก็จัดไปนะครับ9404 14 95 05 15ตามนี้นะครับส่วนชุดวินก็ตามนี้นะครับชุดวินตามนี้นะครับอันนี้มาเน้นที่ตัวนี้อันนี้4 4นะครับ กับ5นะครับตามนี้เลยนะครับ4กับ5ครับ ครับตามนี้นะครับ4กับ5รูดวิ่งนะครับ4กับ5นะตามนี้นะครับตามนี้นะครับตามนี้ส่วนอันนี้คือสายเจาะนะครับสายรูดนะครับ หุ้นไทยบ่ายก็มีตามนี้นะครับครับขอบพระคุณมากๆนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับรูดวิ่ง4กับ5นะครับตามนี้นะครับ จดไปเลยอะไร หุ้นไทยบ่ายครับพบกันใหม่หุ้นไทยเย็นนะครับถ่ายทอดสดนะครับเริ่มต้นที่บ่าย 2:30 นะครับเป็นต้นไปนะใครว่างก็แวะเข้ามาใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะอัพคลิปลงแล้วประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่าน จงโชคดีดวงดีเฮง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 รับมันนี่ทุกวันทุกวันนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ